วันนี้ขอเสนอ สื่อธรรมมือเพื่อน้อง ตอน บำเพ็ญทุกรกิริยา หลังจากได้ทรงศึกษาในสำนักของดาบสทั้งสอง จนได้บรรลุรูปฌาน 4 อรูปฌาน 4 แล้ว ในขณะที่ลัทธิความเชื่อในสมัยนั้นเชื่อกันว่า ร่างกายเป็นกรงขังของจิต ถ้าต้องการทำตนให้เป็นอิสระ ต้องทำให้จิตเป็นอิสระจากร่างกาย จึงมีความจำเป็นจะต้องทรมานร่างกายให้ได้รับความลำบากมากที่สุด ถ้าทำได้อย่างนั้น จิตก็จะเป็นอิสระได้ 3. ทรงอดพระกยาหาร โดยการลดจำนวนอาหารที่เสวยในแต่ละครั้งให้น้อยลงโดยลำดับ จนถึงจุดหนึ่ง ทรงเสวยพระกยาหารเพียงเม็ดเดียว จนพระวรกายเหี่ยวแห้ง พระชวีวันเศร้าหมอง ทันใดนั้น ทรงได้ยินเสียงพิณแว่วมาแต่ไกล พร้อมด้วยบทเพลงขับขานความว่า ดีดพิณจับระบำจงทำสายให้พอดี ตึงนักสายมักขาดเพลงพินาศหมดเสียงใส หย่อนนักเสียงหมดไปจงทำสายให้พอดี เมื่อพระโพธิสัตว์หยุดทรมานพระวรกาย ท่านมั่นใจว่าไม่ได้ตรัสรู้แน่แล้ว และพระโพธิสัตว์ก็ทรงยืนยันว่า การทรมานร่างกายหาใช่ทางตรัสรู้ไม่ เพราะพระโพธิสัตว์ทรงทำมาจนถึงจุดสูงสุดแล้ว แต่ไม่สามารถตรัสรู้ด้วยการทรมานร่างกายได้